พามาชมนะครับ บรรยากาศการขนส่งโลจิสติกทางรถไฟนะครับ กลางคืนนะฮะ ที่สถานีชุมทางบัวใหญ่นะฮะ ย่าน CY ที่ชุมทางบัวใหญ่ ขบวน 553 554 นะครับ เป็นรถเกลือนะฮะ อันนี้ก็คือตู้คอนเทนเนอร์นะครับ บรรทุกใส่รถไฟนะครับ ซึ่งเป็น บทต. นะฮะ เป็นแคร่บทต. ของการรถไฟนะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทนะครับ เขาทำการยกตู้คอนเทนเนอร์นะฮะ ขึ้นไว้บนแคร่รถไฟ เพื่อจะทำการนำไปขึ้นท่าเรือนะฮะ เมื่อมีการนำตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยขึ้นไว้บนรถไฟเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะต้องทำการล็อกนะฮะ ล็อกตู้คอนเทนเนอร์นะฮะ ล็อกบริเวณใต้แคร่นะครับ เพื่อไม่ให้ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยหลุดออกจากตัวแคร่หรือว่าโบกี้นะฮะ ตัวโครงรถไฟเนี่ยนะครับ ตัวโครงประธานรถไฟ เวลารถไฟเข้าโค้งหรือว่าเวลามีเกิดแรงเหวี่ยงแรงๆเนี่ยนะฮะ ตู้มันจะไม่หลุดนะครับ ฉะนั้นก็จะมีตัวล็อกนะฮะ อยู่ใต้แคร่นะฮะ เดี๋ยวว่างๆมีโอกาสผมจะพาไปดูนะฮะ นี่เขาก็ทำงานกันทั้งคืนนะครับ ทำงานอยู่ทั้งคืน โอเคนะครับ อากาศเริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ ต้องให้ดูอีกสักชุดหนึ่งก็แล้วกัน อีกสักตู้หนึ่งนะฮะ ตอนนี้อากาศเย็นนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่ารถอะไร โฟล์คลิฟต์ โฟล์คลิฟต์ยักษ์เหรอ <laughs> เป็นไฮดรอลิกแรงดันที่แบบคงจะสูงมากนะ สามารถยกตู้คอนเทนเนอร์ได้ ส่วนมากเราจะเห็นรถพวกนี้ตามแบบท่าเรือขนส่งสินค้าใหญ่ๆเนี่ยนะฮะ โอเคนะครับ ขออนุญาตนะฮะ ไปพักผ่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันใหม่นะครับ